โอ้ ได้ถือกล้องสองอันได้เลยพี่น้องเลย ถ่ายให้เฮียดาบด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุกดั้มซิ่งนะครับ และเฮียดาบดั้มซิ่งนะครับ ก็ไปติดตามเพิ่นได้เด้อครับพี่น้อง เฮียดาบดั้มซิ่งนะครับ เฮียดาบดั้มซิ่ง ทำช่อง YouTube ใหม่เหมือนกันนะครับ มา มา ถอยเข้ามา ถอยเข้ามาเลยลูกพี่ โอ้ มา ถอยเข้ามาเลย ถอยเข้ามาหม่องเก่าเนี่ย เฮียดาบ โอ้ ระวัง ระวัง โอ้ โอ้ ถอยมาเลย ถอยมาเลย พอ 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 ดำได้บ่พ่อ ดำได้ ดำได้ครับ รถมันแรงอยู่แล้ว เฮียดาบนี่เหยียบอย่างเดียวนะครับ โอ้ย ไงเนาะบัดนี้ ไป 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 ไปอีก ไปอีกก่อน เอาลง เอาลงเลย นี่แหละครับ งานหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ นี่แหละเนาะ เป็นหยังว่าเขาคือเอายางผ้าใบไปแล่นดิน เพราะว่ามันเกาะดีกว่ายางเรเดียลนะ เห็นบ่ มันทำได้ส่ำนึงบ่ฟรีเด้ รถผมฟรีนะ โอ้ ระวังตกตอเด้อ เรียบร้อยแล้วครับ เฮียดาบ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวรถเฮียดาบเพิ่นเด้อครับ แป๊บหนึ่ง พอดีมากับเฮียดาบ เดี๋ยวผมจะพามาพูดคุยแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมมาฟังแล้วเสียงรถเฮียดาบแล้วมันเป็นแบบเหมือนเดินไม่เต็มสูบนะครับ นี่แหละปัญหาที่พบเยอะที่สุดของรถน่าจะเป็นของ isuzu ที่ พบหลายคันนะครับ เสียงมันแบบจะเพี้ยนนะครับ มันจะแบบเหมือนเดินไม่เต็มสูบนะครับ isuzu นะครับ นี่คือปัญหาอีกตัวหนึ่ง ที่ผมเคยแก้ไปแล้วครั้งหนึ่ง มันเป็นอยู่ที่ตัวนี้เป็นอยู่ที่เป็นเขาเรียกว่าไงอะ เป็นหมวกวาล์วหมวกรองวาล์ว เป็นหมวกรองวาล์วนะครับ
เฮ็ดว่าวใหม่
เป็นหมวกรองวาล์วทำให้รถแรงเราตกเหมือนเดินไม่เต็มสูบด้วยนะครับ ดูรถเฮียดาบก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ดู นี่คืออีกตัวหนึ่งเลยต้องเข้าศูนย์ เช็ควาล์วนะครับ ผมคิดว่า หมวกวาล์วน่าจะสึกหรือว่า น่าจะสึกแหละครับเพราะว่ารถผมเคยเป็นรถทีมงานก็เคยเป็นอยู่หลายคัน เคยพบเยอะแบบที่สุดเลย ของผมเคยเป็นครั้งหนึ่งครับก็เปลี่ยนหมวกวาล์วก็หายนะครับเช็ควาล์วใหม่ ตอนแรกให้ศูนย์เขาทำให้เขาไม่ได้เช็คหมวกวาล์วเรานะครับมันเหมือนมันเป็นหลุมลงไปมันลายมันเป็นหลุมนะครับ เอาเฮียดาบรายงานตัวหน่อย
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องแกในด้วยครับ เฮียดาบดัมซิ่งนะครับ
ครับเรื่องเป็นสิ่ง
ทีนี้ยังอุ่นนะ ไอตัวแท้คือยังไง อยู่ในคลิปบ่ นะตัวแท้ไหม ตัวแท้ครับในคลิปไหม
ไม่ตัวเนี้ยงามกว่า
ว่าเลย <laughs> อย่าย่องเด้อเสียเบียร์เด้
ตัวเนี้ยงามกว่านี้
โอเคไปไอ้ไปเอามองเก้าผมเลยเด้อ ครับงานเสียกอบผมอยากอยู่ตัว ครับครับ นี่แหละซึ่งรถผมเคยเป็นนะครับมันก็เป็นแบบ ก็อันตรายต่อเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้า หมวกวาล์ว แตกปุ๊บมันก็จะลงไปในเครื่องนะครับ มันก็จะไม่ดีนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนของเรามันจะเสียหาย ตัวไหนของเรามันจะเสียหายนะครับ
เปลี่ยนโซ่
ก็ต้องยังไงนี่ก็คือ ประสบการณ์นะครับ แต่ว่าใครไม่เคยเจออะไรหรือว่า แต่ว่าใครไม่เคยเจอก็ฟังไว้นะครับเพราะว่า เสียงมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับเสียงเหมือนจะเดินไม่เต็มสูบ กำลังก็เหมือนจะตกด้วยนะครับ เพราะรถผมเคยเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ว่าออกมา2 ปี ว่าไม่เคยเป็นก็ไม่ใช่นะครับก็เคยเป็นอยู่นะครับ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมช่องนุกดัมซิ่งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ